สวัสดีทุกท่านนะครับ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับ มาอีกแล้วนะครับรถนักข่าวนะครับ วันนี้มาวนวนแล้ววนอีกนะครับ หลังจากที่มาถ่าย
อะไรนะคุณปนวัน
ข่าวแล้วก็มาอีกแล้วนะครับ
ไปเราจะไปดำนา
มาอีกแล้วนะครับ
จริงๆลุงนัดพวกเราวันที่6
นี่นะครับมาถ่าย
ครับออกข่าว
ไม่ลงจากรถนะครับ รอบนี้ไม่ลงจากรถนะครับ
มาแล้วก็ลุง
ถ่ายอยู่บนรถเลยนะครับ รอบนี้นะครับ
ก็ไม่ได้ไปดำนาครับ
เหมือนจะมาด้วยกันนะครับนั่นนะฮะจะชนกันแล้วครับ
ทำไมไปไปมาๆอย่างนี้
จะชนกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ
ไม่ยอมไงแน่เลย เห็นโบกมือย่อยๆนะจะเรา จะเอายังไงกันแน่วะ แม่ดำนาอยู่กับลุงเสือวะโอ้นั่นแหละ ผมอยากไปถ่ายดำนาดิ ลุงจะได้ดำหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไกลเหมือนกันนะวานอน
ตอนนี้ก็ มีการส่งซิกกันนะครับ โบกมือโบกมือแล้วก็ ไปแล้วนะครับสองคันแรกนะครับ
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับอะไร
เหลือคันนี้นะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ ฝนกำลังตกโปรยๆลงมานะครับ น่าจะเขามารอลุงนั่นแหละฮะเขามาดักรอว่าลุงจะมาถึงตอนไหน แต่คงไม่เจอลุงหรอกครับ
โอ้2,000 กับ7ไร่ถูกแล้วครับครับ ไลค์แล้วครับ ครับ ก็ผมทำคลิปยังทำไม่เสร็จเลยลุงก็เหลืออยู่ อ้าว
ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว
ได้2,000ไลค์เลยเนาะ ขอบคุณเด้อขอบคุณ
ดูว่าจะไปจอดกลางหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ
ตาที่หมอ
เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ
420ไลค์แล้วขาดอีก100โอ้ครับ
ว่าจะจอดซ้ายมือหรือเปล่านะครับ
โอ้เดี๋ยวโทรศัพท์ใครเดี๋ยวผมจะกดติดตามให้เด้อ
ตอนนี้ลุงจิมมี่ตามอีกแล้วนะครับ
อ้าวนะครับคุณนุจริน
ลุงจิมตามบ่อยๆระวังโดนอุ้มเด้อ
เดี๋ยวผมจะโทรไปคุยกับยุทธอยู่เด้อ
โดนอุ้มนะ ไปตามเขาน่ะ
เราอะไร อ่ะขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่อีกรอบ
เนาะ
ในบ้านมาต่อนะครับคุณปานุคุณว่าคุณบัว อ๋อคุณปาน้องทำดีโอ้ใช่ครับเป็นช่องคนใหม่เนาะ เดี๋ยวผมจะโทรไปคุยกับเขาอยู่ ยังไม่ได้คุยกันเลยช่วงหลังไม่ค่อยเห็นลงคลิปอะไรผมก็ตามเขา
เมื่อกี้เขาเลี้ยวขวานะครับ เขาเข้าไปบริเวณบ้านน้องผลไม้นะครับ
ก็มาทักทายกันทางเด้อ TikTok นะครับอะไรกันไปอยู่ก็เลย แค่นี้ก่อนเด้อสวัสดีครับไปก่อนไปก่อนไปขึ้นใหม่ ขอบคุณ2,011ไลค์ แล้วก็55ท่านตอนนี้ครับผมไปครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เหตุการณ์หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้เหมือนเป็นกำแพงมนุษย์นะฮะ
ไม่พึ่งจักรยานนะ
มี ผู้ช่วยแถนนะครับพี่วีออสนะครับอดิศรนะฮะอยู่ระยะห่าง
มีรถสีขาวตรง โดนแน่ safe house
นี่ครับ4 เมตร 4 เมตรนะครับ
โดนแน่
ระยะห่าง4เมตรนะ ครับ
safe house โดนแน่โดนอุ้มเลยนะ
แล้วก็ เมื่อกี้เป็นพี่บ่าวหอมนะเดินไปนู่นแล้วนะ
โดนอุ้มนะฮะ
อยู่เป็นแนวเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ
ไม่ได้ไปนอนฟรีๆนะฮะ
อาบน้ำแร่แช่น้ำนมเหรอ
โอ
เนื้อ
ใช่นะฮะ safe house นะฮะเขาเรียก safe house แต่เขาเรียกไอ้ถ้าเรียกรีสอร์ทเขาว่าอีกแบบหนึ่ง รีสอร์ทนี่เขาว่าไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนม แต่ safe house นี่คือ คำหนึ่งนะ
ลุงจิ๊บมาอีกแล้วหรือเปล่านะ
มาอีกแล้ว โอ้ยมาเยอะเลยเที่ยวนี้นะ
เหมือนไปตามกันมานะครับมาแล้วนะครับ มาเยอะกว่าเดิมนะครับคราวนี้นะฮะ
เยอะพอสมควรครับรีบตั้งกล้องเลยฮะ
เหมือนรถเก๋งจะแซงนะครับรถเก๋งจะแซงนะฮะ
มีอะไรที่มันผิดปกติไหมมาเป็น
มาดูนะครับใช่หรือเปล่านะครับ
ไล่รถอะไร
ใช่ไหม
ไล่รถอะไรอ่ะ
อ้าว
ไปแบบแรง
มีการจอดนะครับรถใครครับ รถใครครับนั่นน่ะ
ร้อยเอ็ด
นี่ 2คันนะครับ2คันนะครับ
ร้อยเอ็ด นี่ตามเลยร้อยเอ็ด
เอาแล้ว ลุงจิมมี่ไปแล้วนะครับ
เราไปดูสถานการณ์ครับ
ลุงจิมมี่ไปแล้วนะครับ รถใครนะครับ
มาจากร้อยเอ็ด เป็นจีบิ
ออกมาจากกลางหมู่บ้านนะครับสาเหตุที่เราต้องจับตาดูเพราะว่าเขาออกมาจากกลางหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้านครับ
มันไม่ใช่รถวิ่งผ่านปกตินะครับเห็นไหมครับตอนนี้เป๋กับนิกกี้ไปแล้วนะครับ เป๋กับนิกกี้ไปแล้วนะครับ บอกว่ารถทะเบียน101นะครับเราต้องสงสัยไว้ก่อนนะฮะ เราจะสงสัยไว้ก่อนนะครับ นะ ตอนนี้หน่วยลาดตระเวนเรา3ตัวนะครับไปประจำการอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ดูนะครับใคร มาด้วยกันนะครับ เป็นรถกระบะ1รถเก๋ง1นะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้นะครับดูความเรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ลุงจิมมี่ไปดูแล้วนะครับว่าใครนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ คือเราต้องช่วยกันดูก่อนนะครับ ว่าป้ายทะเบียน101นะครับ เดี๋ยวผมซูมดูนะครับ เห็นได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าเป็น FC นะครับ ก็โอเคสบายใจได้นะครับ นึกว่ารถ นักข่าวนะครับ โอเคป้าๆเขาบอกแล้วนะครับ ได้ยินแว่วๆมาแล้วบอกว่า FC นะครับ FC เราก็สบายใจขึ้นนะครับ เพราะว่าวันนี้มันแปลกๆหลายๆอย่างนะครับ กับสิ่งที่สื่อเขามานะครับ เวลาเขาจะมาเขาจะไม่มาคนเดียวนะครับ เขาจะมาแบบ2คันขึ้นนะครับ แล้วก็มาแล้วก็ ถ่ายปั๊บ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 นะครับ วันนี้ก็ถ่ายนานผิดปกตินะครับ พี่อนุวัฒน์กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ
เอาไปไหนมาจากไหน
นั่นสิ ตอนแรก เราตกใจนะครับ เห็นเป็นทะเบียน101นะครับ เราเลยตกใจว่าเป็น คันนี้ รถใคร
นครราชสีมา
นครราชสีมา ทำไมเขาต้อง slow motion นะฮะ ตอนนี้ ทุกการเคลื่อนไหวนะครับ อยู่ที่บ้านกกอกนะฮะเราช่วยกันจับตาดูตลอดเวลานะครับ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มีทั้งสายตรวจทั้ง4ขากับ2ขานะครับ4ขานี่แบบ เขาวิ่งกันทุกรอบเลยนะครับ โดยเฉพาะเป๋กับนิกกี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะเขาวิ่งกันทุกรอบเลยนะครับ คือถ้าเห็นรถใครจอดนี่เขาวิ่งถึงประตูเลยนะครับ อารักขาเต็มที่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอดิศรสกลนครและช่องนุกกี้คออีกด้วยนะครับ
รถมาจอดอีกแล้วคันเมื่อกี้นี่มาจอดแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ